สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูปนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะเขาเนี่ยบอกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวชนิดหนึ่งเนาะมีการแบ่งเซลล์เพื่อสืบพันธุ์ดังนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเซลล์เริ่มต้นเนาะมีอยู่เซลล์เดียวถูกไหมคะและพอแบ่งเซลล์ครั้งที่1เนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น2เซลล์แบบนี้เนาะอ่ะพอแบ่งครั้งที่2เซลล์อันแรกเนี่ยก็แบ่งได้2เซลล์นะคะเซลล์อันนี้ก็จะแบ่งได้2เซลล์เนาะพอแบ่งเซลล์ครั้งที่3ปุ๊บก็จะได้แบ่งออกมาเป็นอย่างนี้อีกถูกไหมคะเซลล์หนึ่งสามารถแบ่งได้2อันเนาะอ่ะทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะคะแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆการแบ่งเซลล์ครั้งที่10จะได้ทั้งหมดกี่เซลล์เขาอยากรู้ว่าครั้งที่10เนี่ยจะมีจำนวนเซลล์ทั้งหมดกี่เซลล์เนาะทีนี้เราลองมาพิจารณากันก่อนนะคะ อันนี้ค่ะการแบ่งเซลล์ครั้งที่1เนี่ยมีจำนวนเซลล์กี่เซลล์เอ่ยเด็กๆ1 2ถูกไหมคะมี2เซลล์เนาะครั้งที่2มีกี่เซลล์คะ1 2 3 4เซลล์นั่นเองโอเคไหมครั้งที่3มีกี่เซลล์เอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8ถูกไหมคะอันนี้เป็นข้อมูลจากรูปภาพเนาะอ่ะทีนี้นักเรียนลองมาสังเกตรูปแบบจำนวนเซลล์ครั้งที่1เนี่ย2ครั้งที่2 4ครั้งที่3 8เนาะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า2เนี่ยมันก็คือ2ยกกำลัง1ถูกไหมคะ4มันก็คือ2ยกกำลัง2 8มันก็คือ2ยกกำลัง3ดังนั้นถ้าทำไปเรื่อยๆการแบ่งเซลล์ครั้งที่10เนี่ยก็ต้องเป็น2ยกกำลังอะไร กำลัง10ถูกไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าครั้งที่1เนี่ยมันก็คือ2ยกกำลัง1ถูกไหมครั้งที่2มันก็คือ2ยกกำลัง2ครั้งที่3มันก็คือ2ยกกำลัง3ถ้าครั้งที่10ก็แปลว่าต้องเป็น2ยกกำลัง10นั่นเอง2ยกกำลัง10ได้1024นั่นเองดังนั้น การแบ่งเซลล์ครั้งที่10เนี่ยจะได้เซลล์ทั้งหมด1024เซลล์นั่นเองนะคะโอเคไหมคะ เราลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ ตัวอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าการจัดวางโต๊ะและเก้าอี้สำหรับการประชุมครั้งหนึ่งเนาะมีลักษณะดังรูปนะคะสีฟ้าเนี่ยแทนเก้าอี้เนาะแล้วก็แถบสีดำจะแทนโต๊ะนะคะเขาอยากรู้ว่าถ้าจุ๋มจัดโต๊ะ20ตัวจะต้องจัดเก้าอี้กี่ตัวเนาะเขาอยากรู้ว่าจำนวนเก้าอี้เนี่ยกี่ตัวนะคะทีนี้เราลองมาสังเกตรูปภาพที่เขาให้เรามาก่อนเนาะอันนี้รูปที่1ค่ะเด็กๆมีจำนวนโต๊ะกี่ตัวเอ่ย1ตัวถูกไหม รูปที่2ก็จะมี2ตัวถูกไหมคะรูปที่3จะมี3ตัวรูปที่4ก็จะมี4ตัวนั่นเองเนาะทีนี้จำนวนเก้าอี้ที่หัวโต๊ะเนี่ยมีกี่ตัวเอ่ยรูปที่1มีกี่ตัวคะหัวโต๊ะก็จะมี2ฝั่งถูกไหมนี่มีฝั่งซ้าย1ตัวแล้วก็ฝั่งขวา1ตัวถูกไหมคะดังนั้นรูปที่1มีจำนวนเก้าอี้ที่หัวโต๊ะเนี่ย2ตัวนั่นเองเนาะรูปที่2ก็มี2ตัวเหมือนกันถูกไหมคะมีหัวโต๊ะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะก็จะมี2ตัวรูปที่3ก็มี2ตัวเหมือนกันรูปที่4ก็จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเหมือนกันเนาะก็จะมี2ตัวนะคะอ่ะทีนี้เราดูจำนวนเก้าอี้ที่หัวโต๊ะไปแล้วนะคะเราลองมาดูจำนวนเก้าอี้ที่ข้างโต๊ะกันบ้างข้างโต๊ะรูปที่1ก็จะมีกี่ตัวเอ่ย1 2 3 4มี4ตัวนั่นเองเนาะรูปที่1มีเก้าอี้ข้างโต๊ะ4ตัวรูปที่2มีกี่ตัวคะ8ตัวถูกไหม1 2 3 4 5 6 7 8นะคะมี8ตัวรูปที่3มีกี่ตัวเอ่ย มี12ตัวนั่นเองเนาะรูปที่4ก็จะมี16ตัวนะคะนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า จำนวนเก้าอี้ที่อยู่ข้างโต๊ะเนี่ยมีรูปแบบยังไงเอ่ย1คูณ4ถูกไหมได้4เนาะ8ก็คือ2คูณ4 12ก็คือ3คูณ4 16ก็คือ4คูณ4นั่นเองโอเคไหมคะ โต๊ะเนี่ยโต๊ะรูปที่1ก็จะเป็น1คูณ4เนาะรูปที่2ก็จะเป็น2คูณ4รูปที่3ก็จะเป็น3คูณ4รูปที่4ก็จะเป็น4คูณ4ถูกไหมคะอันนี้คือรูปแบบความสัมพันธ์เนาะของจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ข้างโต๊ะนะคะอ่ะทีนี้เราลองมานับซิว่ารูปที่1เนี่ยมีจำนวนเก้าอี้รวมทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย2บวก4เป็น6ถูกไหมรูปที่2มีเก้าอี้2บวก8เป็น10 2บวก12เป็น14รูปที่4มี2บวก16เป็น18นะคะอันนี้คือจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดของแต่ละรูปเนาะอ่ะทีนี้โจทย์เนี่ยเขาอยากรู้ว่าถ้าจุ๋มจัดโต๊ะ20ตัวนะคะจำนวนรูปที่เนี่ย ลำดับที่เนาะลำดับรูปกับจำนวนโต๊ะเหมือนกันถูกไหมคะดังนั้นถ้าครูทำไปเรื่อยๆเนาะรูปที่20มันก็คือจำนวนโต๊ะ20ตัวนั่นเองเนาะเป็นอันเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าจำนวนโต๊ะ20เนี่ยจำนวนเก้าอี้ที่อยู่หัวโต๊ะก็เป็น2ตัวเหมือนเดิมถูกไหมเพราะว่าแต่ละรูปทุกรูปเลยเนี่ยก็จะเป็น2หมดเลยถูกไหมคะมีหัวโต๊ะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ เราลองมาหาจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ข้างโต๊ะกันบ้าง รูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยคือจำนวนโต๊ะ 1 ต้องคูณกับ 4 ถูกไหมคะจำนวนโต๊ะ 1 ตัวก็คือ1คูณ4เนาะก็จะมีจำนวนเก้าอี้ที่อยู่ข้างโต๊ะ 4 ตัว จำนวนโต๊ะ 2 ตัวก็จะเป็น2คูณ4จำนวนโต๊ะ 3 ตัวก็จะเป็น3คูณ4จำนวนโต๊ะ 4 ตัวก็จะเป็น4คูณ4นะคะก็จะเป็น16 ตัวเนาะถ้าจำนวนโต๊ะ 20 ตัว แปลว่าจะมีจำนวนเก้าอี้กี่ตัวคะ ก็ 20คูณ4นั่นเองเนาะก็จะเป็น 80 ตัว ดังนั้นจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดก็จะมี2บวก80เป็น 82 ตัวนั่นเอง ดังนั้นจุ๋มต้องจัดเก้าอี้ทั้งหมด 82 ตัวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของเขาเนาะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ